ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราฟอสชิลดาบพิฆาตเมีย ดาบพิฆาตเมียวันนี้เราได้ถึงเวลา จบกับเขากับเวลาหกเดือนจากที่เราเคยพูดกับเพื่อนว่าเราจะไม่เปลี่ยนผมก็เป็นคนที่กลับคำพูดอีกแล้ว วันนี้ต้องขออนุญาตจริงๆครับ เมื่อกี้ก่อนที่เราจะมา ถึงตรงนี้เราตีบวกเรา ทำนั่นทำนี่เตรียมตัวทั้งหมดก็คือมุมขวาเลยเพื่อนนั่นคือต้นทุนทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นเจมรวมค่าใบเปลี่ยนอาชีพนี้แล้ว นี่คือต้นทุนในการเปลี่ยนเราเราได้อะไรมาบ้างเราได้ ชุดพร้อมออฟนะครับ ชุดพร้อมออฟ ดาบพร้อมออฟพร้อมเจาะเรียบร้อยรองเท้าแอมสามรู มือแบบนี้สามรูเหมือนกันใบพร้อมเรียบร้อย หัวพร้อมเรียบร้อย แล้วก็หัวนี้ หัวสลับพร้อมเรียบร้อยหมดเลยอันนี้คือหนึ่งล้านสามแสนเจม เฉพาะของในตัวที่ใส่ นะครับแล้วก็เสียค่าถอด อี เอ็กซ์ อันนี้ออกมา อีกหนึ่งล้านนี่คือรวมหมดแล้วนะครับต้นทุนของผมโดนไปหนึ่งล้านสามแสนเจมรวมใบเปลี่ยนอาชีพนี้ด้วยแล้วก็วิธีการเปลี่ยนก็ไม่มีอะไรมากครับซื้อมา สองพัน บาทหรือ สี่แสน เจมตามเราสะดวกว่าเราจะจ่ายด้วยอะไรก็กดเลยครับ กดเสร็จแล้วก็เลือกว่าเราต้องการอาชีพอะไรนะครับอย่างผมจะเป็น บี แอล ก็เลือก บี แอล กดตกลง เขาก็จะให้เซตของเรามากดเปลี่ยนมาจะถูกเตะออกจากเกมนะครับ ไม่พลาดอะไรใช่ไหมกดปึ้ม ปึ้ม นะจะถูกเตะออกจากเกมนะครับ ปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนอาชีพเลย ของเรายังใส่เหมือนเดิมคุณสังเกตป่ะผมใส่ของเหมือนเดิมเลยแต่ สถานะไม่ได้อะไรเลยครับ เห็นไหม ใส่ของเหมือนเดิมแต่สถานะไม่ได้เลยเห็นไหมชุดโล่งๆชุดแบบโป๊ะๆเลยไงโอ้ขาวด้วยแหมขาวซะเหลือเกินนะครับ โล่งๆใส่อยู่แต่ไม่สามารถได้สถานะอะไรเลย ก็จะประมาณนี้ครับผม เปลี่ยนเรียบร้อย แล้วก็ต้องทำอะไรต่อ เปลี่ยนมาแล้วอ๋อสิ่งที่จะเปลี่ยนตามเรามาใช่ไหมก็จะเป็น skill นะครับที่หลายๆคนน่าจะคาใจว่ามันจะได้เหมือนเดิมไหมนี่ skill ได้เหมือนเดิมนะครับผมเรียนมาสามขั้นก็ได้เหมือนเดิมทุกอย่างได้มาหมดเลยนะครับได้มาหมด ตามที่เราเรียนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ skill อ่า rune จะมาหมดถ้าคุณเปลี่ยนข้ามสายจากสายดาบไปเป็นสายเวท จากสายเวทไปเป็นสายดาบพวกนี้จะสลับตามให้เราด้วยนะครับอ่าไม่ต้องห่วงตรงนี้ตามมาหมด skill มาหมด skill ก็จะอยู่ในจดหมายนี่ที่เราเปลี่ยนอาชีพมารับมานะครับ ก็จะมีเบื้องต้นอะไรให้เราบ้างผมจำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวมาเปิดพร้อมกัน ก็บรรจุไปด้วย skill สามอันสี่อันนะครับ มาก็จะเป็น ลองกดทีละอันเลย อ่ะมันน่าจะให้ skill เราทั้งหมดแหละอันนี้น่าจะเป็น skill พวกโจมตี skill ทาน skill คอม skill G ใช่ไหมอันนี้เป็น skill G เออ ทาน ทาน แล้วก็ skill ไร้สาระ อันไหนเราไม่เรียนเราก็ไม่ต้องเลือกเรียนไปเลยนะ อันไหนจะเรียนก็เรียนไปเลยนะครับ ก็รวมๆมันน่าจะให้มาครบอ่ะเดี๋ยวเราลองก่อนนะ อันไหนไม่เรียนเราก็ไม่ต้องเรียนเลยนะเว้ยอ๋อแล้วก็ skill ตรงนี้ก็จะไม่มีนะ ผมลืมไปดูไป skill อัปเกรดก็ถูกเอาออกหมดนะครับ เราต้องเริ่มเรียนใหม่หมด อันนี้ผมไม่เรียน ไม่เรียนก็ทิ้งไปได้เลยนะ อันไหนไม่เรียน อันนี้เรียน อันนี้ไม่เรียน ไม่เรียนเสียเวลาครับ ก็ไม่เรียนก็ทิ้งไปเลย เพราะว่าเก็บไว้ก็เท่านั้น อันไหนไม่เรียนเราทิ้งเลยนะครับ อ่าแล้วก็เปิดกล่องต่อไป อันนี้จะเป็น skill boom คืออะไรวะ ดูพร้อมกันแหละ อ๋อ skill buff นะครับ ก็ skill buff ก็ให้มา skill buff อย่าบอกนะมึงไม่ให้ skill สี่สิบ เอ็ม หรอ ว่าชัวร์เลย เอามามามาโอ้โหตกใจเลย skill สี่สิบ เอ็ม มาแม่งเอ้ย กูคิดว่ากูต้องเสียเงิน โอเค มามา ใจคอไม่ดี คิดว่าจะไม่มา เอาซะเสียวเลย โอเค มาหมด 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 โอเค skill สี่สิบ เอ็ม มานะครับ ก็หายห่วงเรื่อง skill สี่สิบ เอ็ม และก็ หมดยังวะ อ่า หมดแล้วนะ แล้วก็ไปอันต่อไปจะเป็น skill อีกแล้วอะ มันบอก skill อ๋อ น่าจะเป็น skill เกี่ยวกับอัปเกรด อ่ะ skill อัปเกรดก็เหมือนเดิม skill อัปเกรดเราก็เลือกเหมือนเดิมเลยครับว่าเราจะเอาอะไรบ้าง อย่างผมจะอ่ะ dash อันนี้ต้องเรียนอยู่แล้ว ดู dash เรียนอยู่แล้วนะ อันนี้ dash ถอยหลัง skill นี้เรียนไปเหอะ หลบ ป้องกัน แม่นยำ หลบหลีก หลบเนี่ยผมเรียนแน่ๆอ่ะเรียนก่อนเลยหลบ หลบเราเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว สำหรับเบส เออ ทุกคน มันให้น้อยมากเลย แม่นใช่ไหม แม่นเล็ก แม่นใหญ่ แล้วก็หลบ แล้วก็ป้องกันเล็กป้องกันใหญ่ อันเนี้ยได้อะไรวะ อ๋ออันเดิม skill buff เดี๋ยวนะ อ๋อโอเคโอเคมามาอ่ะอันนี้มา skill นี้มา แล้วก็โจมตีเล็ก แล้วก็ต้องโจมตีใหญ่ อ่ะโจมตีใหญ่ แล้วก็ แม่นเหรอ mana เนี่ยผมไม่เรียนแน่ๆผมไม่ใช้ mana ทิ้ง ป้องกันไว้ก่อนเลือดทิ้ง อันนี้ต้องเรียน skill part ด้านล่าง skill part ด้านล่าง skill part ด้านล่าง part ล่างแล้วก็ part ล่างโอเค part ล่างมาครบ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เอาเอาเอาแม่นยำแหละเอาแม่นยำแหละเดี๋ยวเดี๋ยวอนาคตค่อยเปลี่ยนละกันเอาแม่นยำแหละอืมผมผมเป็นเบสผมก็ยังกลัวแต่ว่าเขาบอกว่าเบสมันเบสมันแม่นยำสูงเออผมผมจะใส่แม่นยำคุณบีแต่ว่าเขาบอกว่าเบสแม่นยำสูงก็อืมใส่ใส่ใส่แม่นยำแล้วกันโอเคอ่าแม่นยำไปก็ครบนะครับก็ skill มาครบถ้าไม่มั่นใจใช่ไหมว่ามาครบหรือเปล่าผมก็แนะนำแบบนี้เลยง่ายๆครับกลับเข้าเมืองเลยอ่าคุณกลับเข้าเมืองเมื่อกี้เราได้ขวดเงิน M ด้วยนะก็คือให้เงิน M มา up skill นั่นแหละครับกลับเข้าเมืองเลยแล้วก็แนะนำว่าให้กดแสดงสิ่งที่ยังไม่ได้เรียนนะเราจะรู้ว่าเรายังไม่ได้เรียนอะไรบ้างอันนี้เราไม่เรียนอยู่แล้วไม่เรียนอยู่แล้วไม่เรียนอ่ะอันนี้ไม่มาต้องซื้อเอง skill เข่าลอยไม่มาอ่ะซื้อเองอันนี้เหรออันนี้ซื้อมาก่อน skill สองทีอันนี้ต้องเรียน skill นี้ไม่ซื้อก็หมดแล้วขาดสี่ skill นะครับแต่เป็น skill เล็กๆน้อยๆมาจ่ายเองนะครับแล้วก็มาที่ skill buff skill buff มาครบนะไม่ต้องห่วงเลยอย่างนี้แล้วก็อัปเกรดก็อย่างที่เราเลือกเนอะถือว่ามาครบมาครบขาดแค่ skill เล็กๆน้อยๆนะครับที่ไม่มาครบแล้วเสร็จอันนี้ครบแล้วใช่ไหมเราก็จะเหลือถอดของออกถอดของออกถอดออฟออกต้องดึง อี เอ็กซ์ ออกดาบผมใส่เล่มนี้หนึ่งข้างนะครับยังใส่ไม่ได้นะเวลานี้แล้วก็ต้องถอด อี เอ็กซ์ ก็ต้องซื้อที่ปลด อี เอ็กซ์ ออกมาหนึ่งอันแล้วก็ต้องซื้อ สองพัน เอ็ม ไม่ได้ท็อปมึงต้องซื้อแค่ พัน เอ็ม พัน เอ็ม ใช่ พัน เอ็ม พอพอป่าวะทุกคนหรืออาจจะเยอะไปเอาสักแปดร้อยแปดร้อยละแปดร้อยแปดร้อยแปดร้อยพอแปดร้อยพอแปดร้อย เอ็ม อันนี้ผมจะถอนสิ่งนี้ออกมา อันเดียว ซึบอ่า ออกมาเดี๋ยวงงเดี๋ยวงงไม่ใช่อะไรหรอกผมยิ่งเบอร์เบอร์อยู่เป็นคนซื่อบื้ออยู่ แล้วก็มาใส่ชิ้นนี้ เฮ้ยเจ็ดมาใส่ชิ้นนี้เพิ่มอ่าเรียบร้อย ใส่แล้ว แล้วก็ชุด เราต้องเอาชุดออกมาทุกอย่างทุกอย่างใช้ได้กันร่วมร่วมกันได้นะมีแค่ มีแค่เสื้อเฉยๆนะเสื้ออาวุธอะไรพวกนี้ใช้ด้วยกันไม่ได้ อ๋อ อันเนี้ยค่าเปลี่ยนอาชีพของผมใช่ไหมล้านสามเนี่ย จบแล้ว ไม่มีอะไรแล้วที่เหลือก็คือ สิ่งที่ผมจะต้องเสียฟรี ผมลืมคิดไปแล้วก็น่าจะจบคลิปแค่นี้ด้วย ผมจะคิดให้ดูว่าผมต้องเสียฟรีอะไรบ้าง อันนี้เสียฟรี ประมาณหนึ่งแสนเจม บวกไปเลยครับอันนี้คือเสียฟรีเลยเสียฟรี กับการเปลี่ยนอาชีพของผม แล้วก็อันนี้แสนห้าผมโดนไป เอ็กซ์ ห้า ด้วยรวม เอ็กซ์ ห้า ด้วยเลยแสนห้าผมเสียไปฟรีๆแบบไม่มีไม่มีทางได้คืนครับจะปลดก็ไม่คุ้ม จะปลดก็ไม่คุ้มคือย่อยทิ้งอย่างเดียว แล้วก็มืออีกแสนห้า มือก็มือไม่ใช่แสนห้ามือประมาณสองแสนเพราะใบซื้อมาแพง มือสองแสน แล้วก็ ชิ้นนี้ผมทำไปสามแสนผมน่าจะขายได้สองแสนห้าก็น่าจะเสียแค่ ห้าหมื่น ไม่ใช่ดิ ผมต้องเสียแสนห้าผมต้องเสียแสนห้าเพราะว่าผมต้องเสียค่าปลดจากผูกมัดตัวละครแล้วผมก็ต้องปลดเอาไปขายแสนห้า เท่ากับผมเสียอีกแสนห้าโอ้โหเย็ดแม่ง ส่วนอันนี้ คือ ถ้าเรากัก เราปลดผูกมัดตัวละครแล้วเราก็กักเราจะโดนแสนสาม ผมจะเอาไปขายสองแสนก็ไม่รู้จะมีคนซื้อหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมยอมทิ้งไปเลยแล้วกันค่าทำคือสามแสน ทิ้งเลยผมผมมั่นใจว่าขายยากทีนี้ แล้วก็หมดแล้ว อ๋อแล้วผมก็ต้องนี่ ปลดใส่หนึ่งชิ้น ปลดใส่หนึ่งชิ้น ให้สวมใส่ได้อีกครั้ง อีกห้าหมื่น จบเท่านี้เลยเพื่อน ค่าเปลี่ยนอาชีพของเรา ค่าเสียหายที่เราโดนไปสองล้านสองแสนแปดหมื่น gem ผมอาจจะดูแบบเสียเยอะเหมือนไม่เหมือนชาวบ้านคนอื่นก็เสียนิดเดียวแต่ผมเสียแบบ ผมทำของมาขายไม่ได้สักชิ้นหนึ่งที่เคยบอกอะที่ผมเคยพูดพูดกันอะว่า ถ้าคุณทำของคิดถึงอนาคตนะถ้าจะขายอะ ขายไม่ได้ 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 มีชิ้นเนี้ยยังพอขายได้ ส่วนชิ้นเนี้ย กดล่อไปแสนสามเอาไปขายสามแสนผมว่าหาคนซื้อยาก และอาจจะไม่มีคนซื้อด้วย เพราะนั้นผมย่อยแม่งเลยตามที่เคยบอกเพื่อนๆ อืมย่อยแม่งไปเลย ให้จบๆไป ก็น่าจะ ประมาณนี้สำหรับการเปลี่ยนอาชีพผม ขอบคุณมากเพื่อนกับการเดินทางกับฟอสทิวผมมาเป็นเบสเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็หวังว่า หลังจากนี้ไปผมจะ เล่นได้โอเคขึ้นมั้ง หรือไม่โอเคก็ไม่รู้ จะเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ เพราะว่าผมต้องเสียเวลาทำตัวอีก สักพักหนึ่งเลย ประมาณนี้ครับ เจอกันกับใน stream เพื่อน
So I refuse to waste time, man. Yeah, one day it all will be fine, man. Let's go. Gotta commit.